ว่าอาจารย์อาจจะมีต้องพยุงขึ้นมาบ้างนะครับเกาอาจจะนิดนึงแล้ว
รับประทานนิดนึงนะคะ
<laughs> ทานไก่หนักไปหน่อย
และ ช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานของเราแล้ว
ครับ
เปิดฟอร์รำวงโอ้โห
โอ้โห
รำวงเป็นไงคะรุ่นไหนคะ
โอ้ แต่ถ้าใช้คำว่ารำวงเนี่ยต้องย้อนกลับจะบอกว่ายุค
ค่ะ
sixty เลยดีไหม
โอ้โหรุ่นนั้นเลย รุ่นนั้นจริงๆนะคะรู้สึกว่าน้องกุ้งน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีแหละหน้าให้
<laughs> ครับ แหม เกินไปอย่างผมเนี่ยก็ต้องโคโยตี้อย่างเดียวแล้ว
<laughs> นะคะ อ๋อเหรอ อะไรนะผับแถวนี้อะไรนะคะ
อะไรเนาะไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยเที่ยวด้วยสิ
อ๋อเหรอ ซูก้าหรือเปล่าอ๋อ
บีดนั้นประมาณนั้นแหละ
นะคะลำดับต่อไปจะเป็นการรำวงนะคะโดยที่จะเรียนเชิญอาจารย์เนี่ยแหละ
<laughs> ครับ
อาจารย์ที่เกษียณไปแล้วมาเปิดฟอร์รำวงเป็นเกียรติให้กับเราในวันนี้เริ่มด้วยความสนุกสนานค่ะ
ครับ ครับผม โดยนะครับ ครับให้ คุณลูกศิษย์ ลูกศิษย์นะครับโค้งท่านอาจารย์นะครับมารำวงกัน
ค่ะ
นะครับมาร่วมกิจกรรมเข้าจังหวะกันนะครับมาออกขยับนะครับออกกำลังกันนะครับ
ดีค่ะ เอ๊ะโค้งรำวงนี้เขาโค้งกันยังไงคะน้องกุ้ง
ก็
ทำยังไงนะคะ
อย่างนี้ไงก็
ยังไงคะ
สมมติว่าเล็งอาจารย์ได้แล้วสมมติว่ากุ้งเล็งพี่กุ้งไว้ผมเล็งพี่กุ้งไว้ว่าพี่กุ้งแก่กว่าพี่กุ้งเป็นอาจารย์ผมสมมุติอันนี้อยู่ในฐานที่สมมุติผมก็ไปที่อาจารย์ผมว่าสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะคนไหน อ่ะ ค่ะ สมมุตินะสมมุตินะคะ
ขออนุญาตขอเชิญอาจารย์เต้นรำนะครับก็โค้งคำนับอาจารย์แล้วก็ผายมือออกมาข้างหน้า
ค่ะแล้วเราก็มาร่วมสนุกสนานกัน
ครับ
ด้านหน้านะคะโอ้โหตอนนี้บรรยากาศของเรายังอบอวลไปด้วยความอบอุ่นการมุทิตาจิตแก่อาจารย์นะคะแต่ลำดับต่อไปก็จะเป็นช่วงของการสนุกสนานของเราแล้ววันนี้ค่ำคืนนี้ของเรามีการแสดงนะคะจาก6
ครับผม
สาขาวิชาที่จะมาแสดงกันในค่ำคืนนี้และเป็นการแข่งขันด้วยนะคะในคอนเซปต์เดียวกันเทิดไท้องค์ราชันนะคะ
ครับ ครับ
84 พรรษานะคะในหลวงของเราวันนี้เขามากันหลายรูปแบบแอบเห็นแล้วซ้อมกันขมักเขม้นเลยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นน้องปีหนึ่งเนาะ <laughs> ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ดนตรีเราพร้อมนะครับ เอาล่ะนะครับ ลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เรามีโอกาสได้พูดถ้าพูดแบบในใจก็คือได้แกล้งอาจารย์ละ <laughs> ได้แกล้งอาจารย์เอาอาจารย์ออกมาเต้นรำละนะครับเรามาร่วมสนุกกันเลยดีกว่านะครับขอดนตรีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์คนไหนนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
เรียนเชิญเลยนะครับรอด้านหน้านี้เลยนะครับมีพื้นที่สำหรับ
เรียนเชิญเลยค่ะ ทุกคน
แสดงความรักกันนะครับอาจจะร้องรำไปแล้วก็คุยกันไปทักทายกันไปนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กราบเรียนเชิญนะคะอาจารย์ลงด้านล่างนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะไปโค้งนะคะ ขออนุญาตพยุงอาจารย์นิดนึง
ครับ
มีคนมาจองแล้วนะ น่ารักมากเลยนะคะมีมาแล้วมีมาแล้ว
ครับ มีแล้วนะครับมาจองอาจารย์บนเวทีด้วย
มาจองกันเลย
หนูจองอาจารย์ทำวงค่ะ
มาแล้วนะคะ
น่ารักนะครับ
โอ้โหเพลงนี่
นำโดยแม่งานเราเองนะครับ
มาแล้วค่ะ ตบมือต้อนรับวงรำวงของเราหน่อยค่ะ
ครับผม โค้งท่านประธานด้วยนะครับ
โอ้โห รู้สึกว่าแม่งานเลยพี่รุ่งของเรานะคะ
ครับผม อย่ารอช้านะครับอย่ารอช้านะครับออกมาร่วมร้องรำเปิดฟลอร์กันตรงนี้นะครับ
อย่ารอช้านะคะ รำวงนี้เขามีเป็นรอบๆ
ใช่แล้วนะครับ1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นนะครับ
รอบนี้อย่าให้พลาดนะคะอย่าให้พลาดเลย
รอบนี้ท่านประธานเหมา
ท่านประธานเหมาในรอบนี้นะคะ
ครับ
มากันแล้วนะคะ
ทีมพยาบาลนะครับหลังจากรำวงเสร็จแล้วเตรียมยาลมยาดมยาหม่องด้วยนะอาจจะต้องมีฉุกเฉินกัน
เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เอาใจอาจารย์เลย
ครับ
โอ้โหดูจากลีลาด้านล่าง อ่อนไหวพลิ้วไหวมากเลยนะคะ เชื่อได้ว่าข้อเข่ายังดีอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ โอ้ร่วมกันร้องกันเต้นนะคะกราบเรียนเชิญนะคะฟลอร์ของเรายังมีที่ว่างอยู่มีที่ว่างสำหรับทุกคนนะคะใครจะโค้งใครออกมาก็ได้นะคะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศึกษาด้วยกันนะคะสามารถโค้งกันออกมาได้เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะลงไปมากเลย
ครับ
ขานี่แบบโหมือนี่ผิวแล้วแต่ติดที่ภารกิจของเราสองคน
ครับ
นะคะเลยลงไปไม่ได้นะคะ
อยู่ข้างบนเราก็รำได้
มีต่อค่ะรอบนี้มีต่อนะคะ อ๋อปงชึ่งได้ไหมคะ
มีจังหวะโปงชึ่งไหมครับชาชาชามีไหมฮะสามชา
มีปงชึ่งไหมคะ เอ๊ะ request มาเลยนะคะ
แบบขอมานะครับมีไหมฮะ
จะขอสามช่ากันแล้วนะคะ
มี
รำวงขอสามช่ากันมา
โดยทีมงานก็คิดว่าน่าจะเป็นจังหวะซอฟๆแต่ว่าท่านไม่ยอม
อ๋อ เป็นการ request ของอาจารย์ขึ้นมานะคะ
ใช่แล้ ว ตอนนี้นะครับยังมีเวลาลูกศิษย์ลูกหานะครับโค้งท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ออกมารำวงกันนะครับท่านคณบดีนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีใครเราจะลงไปแล้วนะ
จะลงกันนะ
ถ้าเกิดเราลงไปทุกคนอาจจะไม่ได้ขึ้นแม่อาจจะไม่ได้เต้นตรงนี้
ใช่แล้ว
ค่ะ โอเค
โอเคครับปรบมือให้กับการออกมาเปิดฟลอร์ของลูกศิษย์และก็ท่านอาจารย์นะครับ
ท่านอาจารย์นะคะขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
สนุกสนานมากนะครับ
น่ารักเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นน่ารักอ่ะ
น่ารัก ต้องพูดแบบนี้
อินเทรนนิดนึงนะคะ
ใช่แล้ว
และลำดับต่อไปเป็นอะไรดีคะน้องกุ้งคะ
ครับ เป็นแบบนี้ครับ โดยส่วนใหญ่แล้ววันนี้ที่เรามากันนี่คือเหตุผลหนึ่งหลายอยากจะมารวมตัวกันเพื่อแสดงพลังและความสามัคคีความรักใคร่ปลองดองกัน
ค่ะ
สองครับ
ค่ะ
เราอยากจะมาทำความเข้าใจกันว่าตกลงแล้วฉันคือรุ่นอะไรเธอคือรุ่นอะไร
ใช่แล้ว
หลายๆคนครับอาจจะไม่ทราบว่าฉันเนี่ยเขาจะเรียกรุ่นอะไรดีเรียกมั่วกันไปหมดเลยแล้วทีนี้วันนี้ครับในเราถือโอกาสนี้นะครับพี่กุ้งครับ
ค่ะ
มาทำความเข้าใจกันเลยว่าต่อไปนี้นับจากวันนี้ปีนี้นะครับเป็นต้นไปเราจะทราบกันแล้วว่า
เราอยู่รุ่นไหน
เราน่ะอยู่รุ่นไหน
อ๋อทราบกันไปเลยนะคะว่าเราอยู่รุ่นไหนนะคะ
ครับ
แล้วจะทราบได้ไงคะน้องกุ้ง
เอาล่ะ ยกตัวอย่างนะครับผมเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับคณะบริหารธุรกิจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปี 2551 2551 เพราะฉะนั้นแล้วผมจะได้ชื่อรุ่นว่า 51 โดยใช้ 2 ตัวหลัง
อ๋อ 51ค่ะ
51 เราถือเฉพาะปีที่เราเข้าเรียนเพราะว่าทำไมทราบไหมครับพี่กุ้ง
ทำไมคะ
ถ้าเราเอาปีที่จบปั๊บ แต่ละคนจบไม่พร้อมกัน
จบไม่เหมือนกัน
จบไม่เหมือนกันด้วยเหตุผล ชะไหนก็แล้วแต่
เข้า 51เนี่ยจบ54
รุ่นผมมี 54 ก็มีเพิ่งรับปริญญาไปเมื่อที่ผ่านมาก็มีแต่ว่ารุ่นผมจริงๆรับเมื่อปี
ค่ะ
53 เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเขาจะเป็นปี 54 ปั๊บเวลานัดเลี้ยงปี 54 เขาจะไม่เจอเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพราะเขาอยู่รุ่น 53 แบบนี้นะครับต่อไปนี้เราตกลงกันว่าเราเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยหรือว่าวิทยาลัยเทคนิคภาคใต้
อือฮึ
เมื่อปีพศไหนก็แล้วแต่นะครับเราใช้2ตัวหลังของพศนั้นเป็นรุ่นของเรายกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
เรามี
2498
2498 ณวันนี้มี2498ไหมครับขอเสียงหน่อยเร็ว
มีไหมคะ ไหนคะ
โอ้โห
โอ้โห
ขอเสียงตบมือแบบนี้2498 อ๋ออยู่ข้างหน้านะครับโบกมือ
นี่โอ้โห
bye bye ด้วย
2498
ไม่ธรรมดา
98เนี่ยอายุหรือเปล่าไม่ใช่นะคะรุ่น
เดี๋ยวอาจารย์เคลี้ยงไก่ขึ้นมาพี่กุ้ง
กำลังหิวเลยนะ
ครับอ่ะมีรุ่นไหนดี
ค่ะ เอา24
เอาตายแล้ว
2551
อ่ะ2551ก็ผมสิ
เดี๋ยวมีรุ่นเดียวกันมาไหมคะมีไหมคะ
มีไหมครับ เราต้องมีก่อนหน้านั้นนิดนึง25เอาเป็น2505มีไหมครับปรบมือหน่อยเร็ว ขอโทษนะคะคุณพิธีกรดิฉันจำพศเข้าเรียนไม่ได้มันนานแล้วนะครับ
2505 จบมานานแล้ว
เอาแบบนี้กลับไปเปิดดูใบปริญญากันว่าจบปีไหนและนับถอยหลังกันนิดนึงว่าเราเรียนกี่ปีนะครับโดนทายแล้วเข้าเรียนใหม่ก็นับปีไหนก็ได้อะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
<laughs> ปีไหนก็ได้หรือว่าเรียนเร็วกว่ากำหนดมานิดนึงก็เรานับนะครับตกลงกันแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะนับปีที่เราเริ่มเข้าเรียนกัน
ค่ะ เข้าศึกษาใช่แล้วค่ะ
ตกลงกันตามนี้นะครับ
ตกลงตามนี้เข้าใจกันครบถ้วน
จ้ะ
ต่อไปเป็นการแสดงใช่